เก้าโมงออก แล้วก็เสาร์อาทิตย์หยุดขัตฤกษ์ใหญ่
ครับ
แม่ค้าขี้เกียจ
ชามเท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาท
ก็คือถ้ามาเช้าเครื่องก็จะครบ
ครบทุกอย่างอยากได้อะไรได้กินหมด แต่ถ้ามาบ่ายๆก็วัดใจแม่ค้า
ใครจะมาทานเนี่ยให้มาเช้าหน่อยนะครับ เพราะตอนนี้เที่ยงเนี่ยหมดแล้ว
ไม่หรอกมันมันฝนไงมันมีฝนมาสองวันแล้วโอ้โหแม่ค้าก็กลัวเก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมง
ปกติเนี่ยจะขายถึงบ่ายโมงนะครับ
แต่วันนี้มันหมดเร็วเมื่อวานต้องอยู่ตั้งบ่ายโมงกว่าจะหมด
ก๋วยจั๊บเจ๊จิ๋ม ตลาดท่านา นครชัยศรี ดู ไข่ก็ต้มได้ดีมากเลยนะครับ วันนี้เครื่องจะไม่ค่อยครบแล้วเนาะ แต่ก็ถือว่า อื้อหือ น่ากินมากนะครับ ผมจะใส่น้ำส้มอย่างเดียว พริกอีกนิด
เอาชามแบ่งให้น้องนะ
อืม
ไม่โทรมา หมด หมูน้อง หมูจะกินหมูโทรมาก่อน
อืม น้ำซุปเชงๆ
อ๋อไม่ลงเยอะ ไม่ลง
ชอบเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด ปรุงเอาเองนะครับ อืม ไข่ อืม ถือว่าเป็นร้านก๋วยจั๊บที่ใช้ได้อีกร้านหนึ่ง ไม่ผิดหวังที่วิ่งมาจากชลบุรีครับ